พ่อค้าโพสต์ยินดีลูกค้าเหมาลอตเตอรี่ยกแผง สุดท้ายชีวิตพลิก ถูกหวยรวย สิบสอง ล้าน บอกแล้วผมจะไปตามหาคนที่ถูกตรงไหน หลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มีการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลที่ หนึ่ง คือ ห้า ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ รางวัลเลขหน้าสามตัวคือ สอง แปด ห้า สี่ หนึ่ง แปด รางวัลเลขท้ายสามตัวคือ แปด สอง สี่ หก แปด ห้า และรางวัลเลขท้ายสองตัวคือ ห้า หนึ่ง ล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่าธงชัยประชาราษฎร์ ซึ่งเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่โพสต์แสดงความยินดีกับลูกค้าหลังเหมาลอตเตอรี่ที่เหลือแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองใบรวย สิบสอง ล้านบาท โดยระบุข้อความว่า สิบสอง ล้านแตกจริงๆครับ แฮชแท็กยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เหมาหมดแผง แล้วผมจะไปตามหาคนที่ถูกตรงไหน หลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ไปก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีกับลูกค้ารายนี้เป็นจำนวนมาก